สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนมื้อนี้เป็นจั่งบุญได้ฟังเสียงปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่ให้ค่ะ เพราะว่ามีผู้โชคดีนะคะ คือคุณแม่ยนต์
อ๋อครับ
ค่ะ คุณแม่ยนต์เพิ่นก็ถูกลอตเตอรี่แบ่งกับปู่คนละใบว่าซั่นว่า
โอ้ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เคยถูกมาเรื่อยๆค่ะ เพิ่นก็ด้วยใจใส่ศรัทธาเลาว่าโทรคุยกับแม่เลาเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ฝากมาให้ปู่ใบหนึ่งแล้วก็เอาปลาร้ามาให้แม่ซิมนำจัก3โหลเด้อว่าซั่นว่า
อืมครับผม
อันแจ่วบองอันแม่เยี่ยม
ครับ
เลาเอาทุกรส3รสบัดนี้ก็ศรัทธาปู่ว่าซั่นเลาว่าศรัทธาปู่ก็ติดตามปู่มาตลอดหลายปีแล้วเลาว่า4-5 ปีเลาถูกมาตลอดเลาก็ห่าลางเทื่อเราไปเฮ็ดต้นผ้าป่าไสเลาก็ร่วมบุญมานำจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะร่วมบุญมาตลอดบัดนี้ทีนี้เลาก็ว่าแบ่งกับปู่งวดก่อนเลาถูกรางวัลที่3 5ใบเยี่ยม5ใบใบละ80,000คิดเบิ่งได้400,000
อืม
ให้ว่า5ใบนะเพิ่นถูกมาเรื่อยๆสิเป็นหน้า3ตัวท้าย3ตัวจั่งซี้ด้วยใจศรัทธาของเลาล่ะเลาว่าแม่ก็ถูกเรื่อยเดะล่ะไผสิว่างมงายก็ตามเลาว่า <laughs> แม่ก็ฟังของแม่แล้วก็ได้ฟังเสียงปู่เพิ่นให้กำลังใจห่าเที่ยก็นั่งน้ำตาไหลเลาว่าคิดฮอดปู่ได้ยินเสียงก็แม่นว่าแม่บ่มาเลาอธิษฐานอยู่บ้านเลาบ่ทันมาจักเทื่อเดะค่ะเนี่ย
ครับผม
บ่ทันเคยมาหอปู่จักเทื่อแต่ว่าเลาคุยกับแม่ครูแล้วเลาก็ร่วมบุญมาเวลาเลาถูกลอตเตอรี่จั่งซี้
โอ้ ครับผม
เลาถูกลอตเตอรี่งวดก่อนรางวัลที่3เลาก็โอนมานะคะคือว่าเฮ็ดแม่ครูเฮ็ดกฐินเฮ็ดผ้าป่าไปจั่งซี้นะคะเพิ่นก็ร่วมสร้างนำจั่งซี้ให้ว่าญ้อนปู่ว่าซั้นจั่งมีมื้อนี้จั่งสำเร็จเลาว่าแม่ก็ได้เรื่อยอยู่เลาไปซื้อแต่ลอตเตอรี่แหมเยี่ยมห่าลางเที่ยก็ท้ายสองตัวห่าลางเที่ยก็ท้ายสามตัวเที่ยก็หน้าสามตัวห่าลางเที่ยก็รางวัลที่ห้า
อืม
รางวัลที่สี่ก็ได้แล้วรางวัลที่สามก็ได้เลาว่า
ครับผม
เหลือแต่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> รางวัลที่สองว่าซั้นเลาว่าซุมนี้ได้หมดมาหมดแล้ว
อืมครับ
ค่ะเพิ่นได้มาเรื่อยๆแต่ว่าเป็นจั่งบุญเนาะบัดนี้ก็มาฟังเสียงปู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็แม่ครูก็บอกบุญไว้เด้อค่ะวันที่15วันที่15เร็วๆนี้เฮ็ดผ้าป่าไปวัดป่าบ้านมืดผู้ใดอยากไปร่วมแห่นำเนาะค่ะไปได้นะคะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามันจวนจ่อบ่ไกลวันที่20ก็สิมีมหรสพครบงานเป็นบุญกฐินนะคะแม่ครูก็เชิญนักร้องรับเชิญก็คือสาธิตทองจันทร์พร้อมกับสมจิตบ่อทองเด้อค่ะเด้อวัดป่าบ้านมืดกลางคืนวันที่20ตุลาเร็วๆนี้ค่ะนิมนต์ปู่บัดนี้
คือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวา วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ยืม
วันที่12ครับปู่
วันที่12ใช่ไหม
ครับ
วันที่12วันคือวันน้องคือกับน้องเรื่องหนึ่งกับสองนะเรื่อง
ครับ
สักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ที่หอปู่คือพระเขาเรียกชื่อเก่ากับเป็ดหอปู่ตาใช้ยาเก่าเก่าเกียคือเก่าพอเปลี่ยนแปลงดอกเรื่อง
ครับปู่
ไปนามารังไปรังมานาก็อย่าลืม หอปู่ก็ตั้งอยู่หม่องเก่านั่นนะ พอได้งับง่ายใครสวยไปใช้ดอกดูน้ำลูกน้ำหลานคือเก่า เป็นขวัญใจของลูกของหลาน ได้มือบุญมาห่วมทางได้มือบุญมาห่วมเกิด เกิดขึ้นยัง เกิดอยู่ที่เมืองมนุษย์ ได้เป็นพี่เป็นน้องกันทุกผู้ทุกคน ได้หูจักมักกี้กันอีพอได้หูจักหอดขาเหียนได้หูจักหอดกับนาคน้อยหูจักกับเยี่ยมหูจักกับแตงโม ยุกไก่ยุกไก่ยุกเมืองโคราช ยุกกรุงเทพหรือว่ายุกคู่หมองคู่แก่ก็เป็นพี่กันเป็นน้องกันได้นี่แหละ เป็นงั้นกันย้อนอีพอนั่นน่ะว่าท่าน ย้อนปู่ตาช้ายาเก่าเก่าเกตนี่แหละว่าท่านว่า ได้นำผ้าให้ลูกร้านสมานสามัคคีกัน ได้มือบุญมาห่วมขางโอ้ยได้เฮ็ดได้ขางอันนั้นอันนี้จะมันภูมิใจว่าท่านว่าได้ขางมหาเจดีย์19ยอด มันเป็นยอดเราได้ยืม
ครับปู่
เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดที่เรียกมันก็เป็นปูนมายืมเนาะ
ครับ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดหน้าเฮ็ดหลังผัดเป็นเจดีย์ เจดีย์เขามือคือว่าจังไดมันมือจักยอดของปู่ตามือ19ของปู่ตามือ19ยอดเด้อ พอบ่มือดอก19ยอดบ่แต่9ยอดอันนั้นล่ะ9กับ19กันเดียวกันนะ เขาก็ให้เป็นคำพังเพยเปรียบเปิดมันว่าเรื่อง
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างจะตรงไรมันก็บ่ได้นะคือคนเฮางางตรงไรมันก็ต่ำโตนะเฮาก็ต้องเว้นจักน้อยหูจัก หูจักว่ามันมือต่อก็จะไปเหยียบก็เลี้ยวออกจากตัวเหียน
เจ้าค่ะ
มันเป็นจังซั่น ลูกหลานบ้านเมืองว่าบ่ได้ยินเสียงปู่ตา อยากฟังเสียงอีพอว่าสั่งมาให้เป็นคติธรรมสอนใจ ได้ยินเสียงอีพอแล้วมันกินข้าวแซ่บกินกับปลาแดกบ่ จำกับปลาแดกแก้มเสียงอีพอนี่ก็อิ่มแล้วว่าซั่นเอิ่ม
ครับปู่
บ่มือผักมือก็ได้ ปลาร้าแม่ครูหอมหวนเนาะชวนรับประทานเห็นไหมได้ชื่อกับปุกจะแซ่บเลยเอิ่ม กระปุกน้อยๆก็เอิ่มแต่ว่ากินแซ่บแซ่บผู้ใดกินแล้วเอิ่มเป็นโรคเบาหวานนะเอิ่มเข้ากับหมองเอิ่ม
ครับ
เป็นหยังจะเข้าหูจักบ่เอิ่ม
ครับ
มันเค็ม มันได้ข้าวหวาน นี่แหละ โอ้ยพ่อก็เว้าเป็นนิทานนิคมไปเนาะว่าซั่น ว่าพ่อก็เว้าไปซั่นน่ะยืมบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ คันบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำมันเปิดจังซั่น ปู่ตาเป็นพรีเซนเตอร์บอกว่าซั่นว่าพรีเซนเตอร์น่ะยืม
ครับปู่
ปลาร้าอร่อยปลาร้าดีปลาร้านัวปลาร้าหอมหวนตำมะขุงตำแซ่บตำนัวผัวรักผัวหลงใครกินแล้วพูดน่ะโอ้คือโฆษณาเกินจริงพอแต่ว่าเขาหมายปากพอหรือว่าซั่นเอาพ่อเว้าคือมันก็สิผิดก็บ่ลืม
บ่ผิดครับ
พ่อบ่ได้ไปหลอกลวงผู้ใดเด้เขาขายปลาแดกเขาทำมาหากินได้นั่นลืม
ครับปู่
ถ้าบ่ได้ไปหลอกไปลวงผู้ใด แต่ว่าพอให้มาคู่ขายถือได้เรื่องบาทให้เรื่อง ฮู้จักว่าเป็นหยังคือให้ขายถือ มันจังขายดีขั้นขายแพงบ่มือผู้ชื่อต้องขายให้มันถูกถูกขวดละเท่าไหร่เข้าใจไหม ใครกินปลาร้าไป ร่างกายสุขภาพจะได้แข็งแรง ต้องใส่ต้มและก็ใส่แกง มีปลาแดก ราคา19 บาท
19
ขวดละ19นึงดอกยืม
ครับ
ได้กินทุกๆคน ผู้มีเงินหน่อยก็ได้กินผู้มีเงินหลายก็ได้กิน ช่วงนี้เศรษฐกิจมันรัดตัว อันใดมันก็ เฮ็ดอีหยังก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเด้อ
ครับปู่
คนเฮาน่ะ ประหยัดได้ก็ประหยัดไป ซื้อปลาดอกปลาแดกไปจ้ำกินมันบ่มีเงินมีคำมันก็จังคืออะไรอีพ่อไม่มือก็กินคือเก่าล่ะพ่อตำบักหุ่งมัน หยุดบ่ได้ว่าซั่นตำบักหุ่งแม่ครูตำแซ่บเชื่อว่าคล้ายๆเห็นงอกจ้ะ คือคล้ายๆเห็นขี้ข้านตำนางน้อยคือกัน ย่องแม่ครูว่าแม่ครูตำแซ่บตำนัวลืมคือกันนะ แม่ครูตำแซ่บแซ่บว่าซั่นว่าย่องแม่ครูก็ตำเอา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  มือละ 2 โคก
ก็เสีย
แซ่บอีหลี
3โคก
ก็เสียดีละปู่
แต่ว่ายืมตำแล้วชอบผมมือบักนาวเขาได้ใครหมดเสียประเดี๋ยวเสียประเดี๋ยวผู้เพิ่นขายหมด ยืมมาคือเสียประเดี๋ยวอีหลีนะ ผู้จ้างว่ามันผมก็ใช้บักนาวเป็นหน่วยคุณน่ะ บักกอกมือเท่าไหร่มันใช้หมดเดี๋ยวยืมน่ะ โอ้ยพ่อสะอ่อนบักกอกว่าฉันใช้ขางหน่วยหมดแล้วว่าฉันยืมมันน่ะ แต่ว่าตำอีหยังว่าไม่คู่ตำคือเสียงแล้วกูตำมันคือเปิดจะคือว่าฉันยืมว่า แต่ว่าไม่คู่ตำเสียบตำนัวอีหลีเนาะ
ครับปู่
นั่นแหละต้นตำรับลืมมันมือต้นตำรับ
ครับ
เอาก็คือบาทที่ มือนี้เป็นวันที่12เนาะ
มะกอกสามหน่วย
ด่วนจ่อมอไก่วันที่15แม่คู่จะไป ทำบุญ ไปเฮือต้นผับปลาอีโพว่าช่ำ เงินข้ามกำแก้วกระรอยกระโดพอบ่มือหรอกว่าช่ำเงินกับมือคอมือนี่แหละว่าช่ำรอยล้อหมดแล้ว ลอตเตอรี่เขาก็นั่งขายอยู่ข้างล่าง เขานั่งขายอยู่ข้างล่างคือไปยึดไปจับตัวใดอีพอว่าฉันอีนั่งอ้วนๆบอกว่าขาย
ครับปู่
ก็บอกนายเหลือๆบอก
ครับ
เอาก็คือ ในแผงมันมือรางวัลเรื่อง
ครับ
ยืมไปจัดเรื่องยืม
ไม่อย่างหรอกปู่
พอหลาบเรื่องพออย่าหลาบเรื่องขาดยืมหามหลาบยืมหลาบว่าได้
ครับ
ถามมันเบิ่งว่ามันมือโอเคบ่
โอเค
คันมือโอเคจัดให้ผู้ตาเรื่องรวนโอเค
ครับ
บักกอกสามหน่วยเด้ปู่
โอเคได้เลย คือนั่งแต่งูร้องถามมึงดูมือโอเคบ่ว่าจะเอามาชงจักชุดจะว่าจังสิเร็วๆพอถึงมาโชว์เร็วๆแต่ว่าพอว่ามืออยู่เรื่องมือ
ค่ะ จ้าปู่
ไอ้แม่ค้ามี30บ่
มือบ่30น่ะ
มีลอตเตอรี่30บ่
คันบ่มือเสียใจด้วย
มีขึ้นมาจากชุดนะเอามาชุดนึง
แต่ว่าคันมือถูกต้อง อันนี้พ่อสั่งให้มาคู่บ่ซื้อกระจามเด้อ
ครับปู่
เขาบ่ได้มาเกิดพื้นเนาะลอตเตอรี่ก็ได้ลอตเตอรี่เขาเงินซื้อแล้วพอจะไปหาสั่งมั่วๆเมื่อคู่ว่า พ่อบ่ได้มั่วเด้อพ่อเว้าอีหลี
ครับ
บ่มันจำมั่วเด้อ พ่อสั่งมาลอตเตอรี่ นั่นเขานั่งขายอีหลีมันมือรักฐาน
เอามาชุดเดียวครับเอาแต่ 30
เอามาชุดเดียวก่อนก็ได้3003กับมาโหลดยืม คือกลับคือเก่านั่นแหละ
ดึงขึ้นมาเลยไหมครับดึงขึ้นมาเลยไหมเอา 30
ดึงมาเลย นี่แหละคือปู่ตาเป็นผู้ช่างมาคู่ว่าจะช่างไหนบ่มีเงินจ่ายว่าช่างช่างคือเก่า ช่างก็หนาคนนั่นแหละมาคู่จังไอ
03 นี่ 03
ขั้นช่างรับหลังจมให้พ่อเนาะ
ไป
พ่อกับหัวอยู่แล้วช่างต่อหนาผู้หนาคนหมดแล้วเนาะยืม
ครับปู
มาคู่บ่กล้า ดอก เอาคือเก่า
ชุดใหญ่อยู่ที่ปู
แม่นบ่ยืมเอามาดูดูยืม
ครับปู
อ้าวก็คือให้มันคู่ชุดใหญ่ให้คือว่าจม นั่น ชุด60 ล้านคนนั้นยืม
60 ล้านติปู
นั่นแต่ละเงียแต่ละเงียมันคือเป็นแต่ละเงียเห็นบ่ยืม
ครับ
มาคู่อยากถือหลายเอาไปไป นั่นก็ได้รางวัลได้โชคบ่บาทแต่ละเงีย เห็นไหม เอาพ่อเอามาจะขายพ่อฝันเมื่อคืนอย่างนี้
ปู่ฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าก็คือไม่เอิ่ม
ปู่ตาฝัน
เอาคือได้นอนพอคือว่าบ่ได้นอนคือรอบเมื่อคืนเมื่อคืนร้อยนอนไม่เอิ่ม
เอิ้นปู่ลอยนอน
รับไหล รับอือหรือเอิ่มไปเรียนรถบักเบิ้งน่ะเรียนเมื่อคืนเมื่อวันหาขับขับจังไดก็บ่ได้มาเอิ่ม
ครับ
บัดได้แค่กุญแจบ่อยู่รถ <laughs> แต่เก่าไม่คู่เอากุญแจไว้รถ บัดนี้เอากุญแจไปไว้น้ำกับของเฮ็ดจังไดมันก็บ่ติดพอรถเฮ็ดเหลืองดูหั่นน่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมากูรับซะก่อนดอกว่าซั่นถามว่าคู่มาว่าซั่น รับอีหลีไว้เอิ่ม
ครับปู่
นอนรับค่ารถเลยเมื่อคืนน่ะ เออรับไปรับมาโดดฝันว่าจังคืออะไรเอิ่ม ฝันว่าปู่บุญมา เออปู่บุญมาน่ะเอออยู่บ้านแม่คู่น่ะ เดี๋ยวว่าก็คือล่ะ เจ้ามาเจ้าคือบ่มาหาข่อยหรือว่าซั่น ว่าขอข้านอนรับอยู่รถว่าซั่น <laughs> เอาก็คือว่าซั่น คันเจ้ามาก็คืออันนึงมาให้ข่อยได้บ่ว่าซั่น โอ้ยอย่ามาใช่กันเถอะเว้ยก็เรียกว่าก็คือแบบ ฝากแม่คู่น่ะบอกแม่คู่น่ะเออคันจะคันฝากให้แม่คู่ก็ได้ว่าซั่น ฝากให้แม่คู่ คือผลหมากรากไม้มาให้เด้อว่าซั่นจัก30 บาทว่าซั่นว่าเริ่ม
ครับปู่
เออปู่บุญมาว่าผลไม้บ่จัดให้ก็คือ อยู่บ้านนาหวานน่ะเริ่ม
ครับ
เหมือนหรือว่าซั่นมาคู่ <laughs> เหมือนบ่เหือน
กันดอกไม้ก็ได้เป็นงาได้ติปู่
โอ้ยดอกไม้ บ่เป็นแต่ละ บ่พอบ่อยากขาดเลยเพราะบ่กล้าเบิ่งดอกไม้
เอาสีมังหันเราเปลี่ยนหน่อยดิ
เออก็แกล้งหัว
ถูก
กูก็งงกูก็งงกูก็งงว่ากันผู้เฝ้าบ้านจังได๋เอาดอกไม้เคละงามาบูชา เออบ่ฮู้จักขันห้าขันแปดเว้ย เนาะ